หมอนทองวิทยาทีมโรงเรียนฟุตบอลมุสลิมเล็กๆนะครับผมสู่รองแชมป์ฟุตบอลนักเรียนเจ็ดสี ที่ต้องบอกว่าชาวไทยส่วนใหญ่ส่งแรงเชียร์แต่ในวันที่ 14 นี้เขาต้องพบกับทีมมากประสบการณ์อย่างทีมบอยท่าพระจันทร์จะมีการแข่งขันในวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้ครับในเวลา 16 นาฬิกาณสนามกีฬาเมืองฉะเชิงเทรานะครับผมแล้ววันนี้ครับทีมหมอนทองครับก็ต้องบอกว่าในเรื่องของขุมกำลังวันนี้ก็จัดเต็มกันได้เลยทั้งเตวรากรนะครับผมหรือจะเป็นทางเจษดาลังกาภูริฮิรันวดี หรือจะเป็นทางอาคณีภูสูงสุดครับณัฐวุฒิหอมกุลก็พร้อมครับก็ถือว่า line up วันนี้ต้องมาแบบแน่นๆอยู่แล้ว ส่วนทางทีมบอยท่าพระจันทร์ครับแน่นอนว่านำทัพมาด้วยบอยท่าพระจันทร์อยู่แล้วนะผมไหนจะเป็นก้องห้วยไร่ครับดัชกรทองเหลาครับอดีตนักฟุตบอลทีมชาติแม็กโยนเหรียญครับแล้วก็หมอแจ็คเองก็มีนะครับผมแต่เสียดายครับรถถังไม่ได้มีการแข่งขันในวันนี้นะครับผมเพราะว่ามีโปรแกรมที่ต้องไปชกที่ญี่ปุ่นนั่นเอง และผมมั่นใจเลยครับว่าผู้ชมเนี่ยจะเข้ามาอย่างหลากหลายแน่นอน แต่ผมก็อยากทราบเหมือนกันครับว่าทุกคนส่วนใหญ่เนี่ยเลือกเชียร์ไปทางทีมไหนกันนะผมวันนี้คอมเมนต์ก็บอกกันได้เลยนะผมแล้วก็อย่าลืมนะผมใครที่อยากจะเชียร์ให้มันมากกว่านี้นะครับผมก็ในสปอนเซอร์ผมวันนี้เขาก็จะมีการเปิดการแข่งขันด้วยนะผมใครที่อยากลุ้นบอลมันๆให้ผมมากกว่าการดูเนี่ยก็กดไปดูหน้าช่องและแอดตามหน้าช่องมาได้เลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ